เฮ้ยสวยละ ลูกน้องไอ้ก๊อฟตามมานี่ เฮ้ย อ๋อง เฮ้ยหนีก่อนเร็ว
อะไรครับ เกิดอะไรขึ้นฮะ
ลูกน้องไอ้ก๊อฟตามมาแล้ว
เฮ้ยมันอยู่นั่นไง
นี่นี่นี่ มานี่ลูก
ลุงอีกไกลไหมเนี่ยกว่าจะถึงถนนใหญ่อะ
ก็ไกลอยู่เหมือนกันน่ะ
ใคร มาไงอะ
อย่าเพิ่งถาม ตอนนี้ลูกน้องไอ้ก๊อฟกำลังจะถึงแล้ว ทางนี้เป็นทางลัด รีบตามฉันมาเร็ว
เฮ้ยไปดิ
ลุงลุงเดี๋ยวไปทางนี้ก่อนลุงปะ
เอาเฮ้ย
เออ
ไม่ไปทางนู้นนะ
ไปไปทางนี้ก่อนเขาบอกว่าทางลัดลุง
เฮ้ยมึงเห็นใครอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังนะ
น่าจะทางนี้นะครับ
อุ้ย เราไปทางไหนต่ออะ
ฉันขอโทษ
ฮะ คิดว่าพวกมึงจะรอดงั้นเหรอ
เฮ้ย นั่นมันรถไอ้ก๊อฟอ่ะ ทำไมมันอยู่แถวนี้วะ
หมายความว่าไงอะไข่ ใครหลอกพวกเรามาที่นี่เหรอ
งั้น งั้นที่ เอส ดี card หายก็
หมายถึง อันนี้ใช่ไหม
ฉันขอโทษ
นี่มันอะไรกันเนี่ย